เยี่ยม หนู น้องไพ่ไม่เอาไม้ออกจากสะพานมือเลยนะเมื่อกี้เนี้ย ขยับดีๆทางขวา เข้า เยี่ยมมาก เข้าแนวตรงนะครับ ตรงไหม เยี่ยม เข้าแนวตรงนะ เรียงเหลี่ยมดีๆ ถอยหลังหนึ่งก้าว ครับเข้าค่อยๆเข้า
เกิดแล้ว
ไม่เป็นไร ถอยหลังหนึ่งก้าวเล็งเหลี่ยมดีๆครับ ใช่มองน้ำตาล เยี่ยม ถอยหลังหนึ่งก้าวครับมองเหลี่ยมดีๆเข้าตรง เยี่ยม น้องพายปล่อยคิวมาว่าเห็นเลยว่าหนูแทงโดนแน่นอน สองลูก ครับ ตรงไหม
เกิดแล้ว
หนูเข้าไม่ตรงเอาใหม่ ถอยหลังหนึ่งก้าว ถอยหลังหนึ่งก้าวครับใช่มองเหลี่ยม เยี่ยม ตรงละ
โอ้
ไม่เป็นไร ถอยหลังหนึ่งก้าวเอาช็อคออกเอาช็อคออกขยับไปโอเค เข้า
เกิดแล้ว
ไม่ต้องรีบนะครับถอยหลัง โอเคใช่ถูกต้องมองเหลี่ยมก่อน เยี่ยม
สุดท้าย
ลูกสุดท้าย มองเหลี่ยมดีครับ
เกือบแล้ว
ถอยหลังหนึ่งก้าว ครับเข้า
เกือบแล้ว
น้องไพ่ต้องออกจุดตรงกลางขาว ห้าม ไซส์ส่งสะพานมือ คิวอย่าหลุดสะพานมือ ไม่เป็นไรขยับดีๆ